ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ก็พา พาเครื่องมือทำมาหากินทั้งวันนะครับ พามาทั้งวันก็ มันจะสกปรกละ แวะเข้ามาล้างสักหน่อยนะฮะ ล้างสีนะมันรู้สึกว่ามัน คล้ายๆกับ เอ่อ คล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเขอะข้างนอกอ่ะแต่ข้างในมันสะอาดนะเพราะว่าของผมเนี่ยผมจะเน้นรักษาข้างใน แต่ข้างนอกอ่ะฝนมันตกตกตกหยุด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 ตกตกแล้วก็น้ำมันก็เยอะ น้ำมันก็เยอะก็เลย แวะมาล้างซะหน่อย ต่อคิวอยู่นะครับ ล้างนี้ผมเป็นสมาชิกอยู่นะจะอยู่ที่แปดสิบเก้าบาทนะครับ ล้างสีภายนอกแล้วก็แว็กนะครับ ถ้าเป็นปกติมันจะอยู่ที่แปดสิบเก้าบาทแล้วก็ไม่มีแว็กให้นะครับแต่ตอนนี้ผมจะมีแว็กให้ด้วย เป็นเครื่องล้างรถอัตโนมัตินะครับเครื่องอยู่ใกล้ๆบ้านนี่เอง ปิดสองทุ่ม อันนี้ล้างแต่สีอย่างเดียวล้างแต่ภายนอกอย่างเดียว ภายในมัน ยังเอี่ยมอ่องอยู่ อ่าสมาชิกไอ้เนี่ยอะไรนะ ล้างล้างแถมแว็กอ่ะอ่า
แบ็ค แบ็คแบ็คฟรีไหมพี่
ครับ
พี่สนใจบุฟเฟ่ต์ไหมพี่ลดราคาครึ่งหนึ่งเลยพี่
ไม่เอา
เพราะว่าพี่สมัครวันนี้วันที่สิบก็บอกถึงหน้าวันที่สิบคือในสามสิบวันเนี่ยพี่มาล้างกี่ครั้งก็ได้พี่จ่ายแค่สามร้อยบาท คุ้มนะพี่มันมันถึงวันที่สิบเอ็ด
เอาเหรอมัน
ใช่พี่ถึงวันที่สิบเอ็ดในโปรเนี่ยพี่
อ๋อเหรอเออเอาหน่อยดีกว่า
คุ้มนะพี่ <laughs> เดี๋ยวลองดูพี่
สามร้อย
สามร้อยบาทก็ล้างไม่อั้นเลยพี่
เอาเหรอ
โอเค
เออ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 
ขอเบอร์พี่หน่อยพี่
เดือนหนึ่งใช่ไหม
เดือนหนึ่งครับผม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
หนึ่งหกสี่ศูนย์
หนึ่งหกสี่ศูนย์
ครับ
โอเคพี่ คือตัวนี้ผมจะแถมแบ็คพี่ฟรีอ่าเฉพาะเฉพาะตัวนี้นะพี่นะเฉพาะเอาที่พี่ซื้อโปร
ทุกรอบ อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็พี่เหลือสมาชิกอีกสองครั้ง
เหลือสมาชิกอีกสองครั้งคืออะไร
ใช่พี่ก็ว่าแบ็คสมาชิกเดือนละสองครั้งประมาณเนี้ยพี่
อ๋อ
ใช่พี่ก็พี่ถ้าพี่จะแบ็คก็บอกผม แต่ว่าตัวเนี้ยผมแถมส่วนตัว โอเคพี่
เออ โปรล้างไม่อั้นนะครับ เดือนละสามร้อย
นี่รับเป็นสิบเลยครับ
ครับ
นี่กระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ
ครับ อยู่ใกล้บ้านนะ ล้างบ่อยๆได้ครับ อยากจะล้างเมื่อไหร่ก็มาล้าง สิบครั้งก็เท่ากับครั้งละสามสิบบาท ไม่เป็นไรนะ เอาล้างสักสิบครั้งก็พอ เครื่องรถ เครื่องล้างรถ อ่า เป็นหุ่นยนต์แบบเนี้ย อ่า สมัยผมอายุสิบห้านะ ประมาณ สามสิบปีที่แล้วไหม ยี่สิบปีที่แล้ว สามสิบปีที่แล้วดิ อายุสิบห้า ตอนนี้สิบเจ็ด อ่ะ ประมาณนั้นนะ ประมาณสิบห้า สิบหกนี่แหละ มันมีเครื่องแรกที่นำเข้ามาอยู่ที่นครปฐมนะ เครื่องแรกของประเทศไทยเลยนะ นำเข้ามา สามสิบปีที่แล้วอะ ผมมาเป็นผู้ดูแลเครื่องเนี่ย เขามอบ เขามอบภาระให้ผมเป็นผู้ดูแล ตอนนั้นผมเป็นเด็กปั๊มอยู่ แล้วเขาก็ เอ่อ มอบให้ผมเป็นผู้ดูแลไอ้เครื่องล้างรถนี่แหละ ตอนนั้นเป็นเด็กปั๊มอยู่ที่นครปฐม เป็นเด็กปั๊มแต่ไม่รู้เรื่องนะ เอ่อ คุยกับ คุยกับเจ้าของรถว่า เนี่ย อ่า พี่เชียร์เขาขายอ่ะ เชียร์ เชียร์ให้เขาล้างอ่ะนะ ว่าล้างราคาเท่านี้ได้เท่านี้ ราคาเท่านี้มีขัดสีด้วย แล้วเสือกไม่เข้าใจว่าไอ้คำว่าขัดสีมันแปลว่าอะไร เออ มันเป็นคำว่าลงแว็กนะแต่ตัวเองอะไปดันไปพูดว่าไอ้ขัดสี ก็ไอ้คนไอ้เจ้าของรถเขาก็ อุ้ยทำไมมันถูกจังอะไรเงี้ย มันขัดสีจริงเหรอนะ เพราะขัดสีรถอ่ะมันอย่างน้อยๆต้องมีหลักพันใช่ไหม เจ็ดแปดร้อยพันใช่ไหม ขัดสีแบบขัดขี้ไคลอ่ะ ถ้าขัดขี้ไคลประมาณพัน ถ้าขัดสีแบบสมบูรณ์ก็ประมาณสองพันต่อคันเลยนะ ขัดสีนะ แต่ผมอ่ะ ผมไปมั่ว พูดมั่ว คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย คุมแต่เครื่องอย่างเดียวเลย แต่ดันไปเชียร์ให้เขาขัดสีรถ <laughs> อันนี้คือล้างธรรมดานะครับ จะล้างรอบเดียว แต่ของผมเนี่ยจะเป็นล้างพิเศษ มันจะ มันจะล้างไอ้นี่ ล้างแล้วก็แว็กมันจะสองรอบนะฮะ ผมเป็นสมาชิกของไอ้นี่อยู่เหมือนกัน ไอ้ไอ้ วอต คาร์วอตนี่แหละ วอตคาคาร์วอตนี่แหละ ล้างได้ทุกสาขา เออ ลืมถามมันว่า มาล้างได้ทุกสาขาไหม ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเรา บ้านเราอยู่ใกล้ๆนี่เองไม่เป็นไร จริงๆเขาไม่ให้ลงจากรถนะ เพราะว่า สถานการณ์โควิด สิบเก้า เขาไม่ให้ลงจากรถ เขาจะให้ เอ่อ อยู่อยู่ในรถตลอดเวลา เช็ดข้างในเขาก็ไม่เช็ดให้นะ ฟองมันเยอะครับ ก็เลย หันมาทางนี้ดีกว่า สถานการณ์เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ แต่ว่าของผมอะผมมี ผมมีโปรโมชั่น ของ Grab อะของ Grab เอ่อล้างรถของ Grab เพราะว่าผมรับรับแอป Grab ด้วยใช่ไหม รับแอป Grab ด้วยแล้วก็เขาก็มีโปรโมชั่นให้ ผมสามารถล้างรถได้ครั้งละแปดสิบเก้าบาทล้างสีดูดฝุ่นนะ แต่ต้องไปล้างที่ปั๊มเชลอ่ะไอของไอ Up to Care Up to Care ก็คือล้างสีดูดฝุ่นแปดสิบเก้าบาท แต่ว่าแถวบ้านมันไม่มี มันน้อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลา นกมันขี้ใส่อ่ะ เวลาจอดภายนอกอ่ะ จอดนอกตึกอ่ะ จอดนอกอาคารแล้วนกมันขี้ใส่ มันทำให้ เสียความรู้สึกอ่ะ ปกติผมเป็นคนชอบขับรถที่มันสะอาดไง อ่า ข้างนอกข้างในก็สะอาดเงี้ย ยกเว้นที่ว่าฝนชุกๆ เอ่อ ไม่สะอาดอะไรเงี้ย ก็เลย ก็จะ ก็ ก็ ก็เลยตำเลย แต่ถ้าเกิดว่า ฝนไม่ตก ฝนไม่ตกหรือว่าอากาศดีๆอย่างเงี้ย ผมก็จะ เอ่อ ก็จะต้องรถต้องสะอาดอยู่ตลอดอย่างเงี้ย ไม่ใช่สะอาดแต่ภายนอกอย่างเดียวนะ ต้องสะอาดข้างในข้างนอกอ่ะ เป็นคนรักรถนะ ถ้ามีเมียก็จะรักเมียเหมือนกันนะ แต่ถ้าเมียงี่เง่าก็ไม่รักนะ <laughs> พูดถึง พูดถึงผู้หญิงที่เห็นผู้ชายเป็นตัวเลือกนี่ก็แปลกเหมือนกันนะ แล้ว ยุคสังคมโซเชียลทุกวันนี้มันจะเห็นกันหมดไง เอ่อ ถ้าเป็นในอดีตน่ะ ก็โอเคเพราะว่า ไอ้บ้านนี้กับบ้านโน้นไม่รู้จักกัน เอ เอ่อ จังหวัดนี้กับจังหวัดโน้นไม่รู้จักกันอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ทุกวันนี้คือมันเห็นกันหมดอ่ะ มันรู้จักกันหมดอ่ะ ยิ่งสงสังคมใน โซเชียลใน YouTube บ้านกกอกเนี่ยนะ โอ้โห รู้จัก เอฟ ซี กันแทบจะหมดแล้วอ่ะทุกวันนี้ <laughs> แล้วถ้าเจอว่าจะไปจีบหลายๆคนเพื่อที่จะเอามาเป็นตัวเลือก ผมว่าคิดผิดนะ เพราะมันรู้จักกันหมดอ่ะ แล้วสัญชาตญาณของผู้ชายนะ มันไม่ยอมกันนะ ถ้ามันรักและอยากได้ผู้หญิงคนนั้นนี่นะ มันไม่ยอมกันหรอก นอกจากว่ามันไม่ได้รักอะไรเงี้ย มันก็เออเฉยๆเงี้ย ในเมื่อ ถ้าคุณ คุณ คุณอยาก ตัวเลือก ก็แล้วไปอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่สนใจอย่างเงี้ย เพราะว่าฉันก็ไม่ได้อยากได้คุณสักเท่าไหร่หรอกอะไรเงี้ย เหมือนวันนี้ที่ไลฟ์เมื่อกี้ อ่า มีพี่ไก่ บอกว่านินทาผู้หญิงไม่คุยไม่ไม่ไม่ฟังละ ไอ้เราก็ เราไม่ก็ไม่เชิงนินทานะ แต่เราก็พูดถึงนะว่า เออ ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าจะหา หาคนมาเป็นตัวเลือกแบบนี้ สำหรับ คนที่เขาจริงจังจริงใจอะไรเงี้ยเขาเขาน่าจะซีเรียสนะ แต่บังเอิญว่าเราเราไม่จริงจังไงเราเฉยๆอ่ะเรา มีก็ได้ไม่มีก็ดีไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเฉยๆเราจะทำเอาเราเป็นตัวเลือกก็เราไม่ได้ว่าอะไรก็แล้วแต่ เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอา <laughs> เอาก็ได้ไม่เอาก็ดีอะไรอย่างเงี้ย จริงแล้วอ่า เราจะไปจริงจังอะไรเหมือนวัยรุ่นไม่ได้นะคือ การที่จะไปรักใครหัวปักหัวปั๊ม อ่ามีเขาเรียกอะไรอะ ผิดหวังอกหักรักคุดตุ๊ดเมินมาก็ ฆ่าตัวตายทำร้ายตัวเองอะไรเงี้ยน่ะ มันหมดยุคแล้วนะมันหมดยุคสำหรับคนอายุขนาดเรานะ ถ้าจะมาคิดว่า อ่า อกหักช้ำใจ ก็อย่างมากก็น้อยๆนิดหน่อย ซดเบียร์สักสองกระป๋องก็หายแล้ว <laughs> บางทีมันก็แปลกๆเหมือนกันนะแปลกๆเออ คนไม่เคยเจอหน้าแต่ว่ามาคุยดีด้วยอะไรเงี้ยก็เออรู้สึกดีกับเขาอย่างเงี้ย แต่ผมว่านะ ชีวิตจริงกับชีวิตออนไลน์อ่ะผมเลือกชีวิตจริงนะถ้าผมจะคบใครสักคนหนึ่งเนี่ย ผมไม่เน้นที่คำหวานหรือว่าคำพูดหรือว่า อวดโอ้โฆษณาอะไรในออนไลน์หรอกนะ ถ้าผมจะรักใครสักคนเนี่ยผมจะต้อง สัมผัสได้อะ ต้องสัมผัสได้สัมผัสถึงตัวตนเขาได้ สัมผัส เอ่อชีวิตเขาได้ว่าเขายากดีมีจน เอ่อมีความสุขมีความทุกข์ยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าเออมีแต่ภาพสวยหรู ถ้าสัมผัสแต่ภาพได้อะมันก็ เออนะบางคนสร้างภาพอ่ะใช่ไหม เออ เหมือนพี่ไก่พูดอะไรนะเออเราดูแล้วอย่างเช่นเพลงอย่างเช่นมิวสิกอะไรเงี้ยเขาไม่เคยว่าใคร เออก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาเขาไม่ว่าใครจะว่าหรือไม่ว่าเราก็ไม่ได้ไปว่าอะไร <laughs> เออ ก็ไม่ได้ว่าก็คือไม่ได้ว่า เพราะว่าเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาอยู่แล้วใช่ไหม เขาจะไปว่าใครหรือไม่ว่าใครเราก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว แต่ว่า เอาจริงๆในความรู้สึกลึกๆแล้วอ่ะ การที่จะคบใครอ่ะมันจะต้องสัมผัสได้ ต้องถึงต้องรู้สึกถึงถึงตัวตนถึง ความรู้สึก หรือว่า จะรักหรือไม่รักเนี้ย มัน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 จะ มันเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ จิตใจเราจะบอกเอง ถ้าเห็นแต่รูป เอ่อดีเลิศประเสริฐศรีอย่างเงี้ย มันจะเอามาตัดสินว่าเป็นคนดีทุกคนเลยอย่างเงี้ยมันก็น่าจะไม่ได้นะ เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะดีนะ <laughs> เราก็ไม่ใช่เราจะดี เอ่อ แต่ว่าถ้าเกิดว่า จะมีคู่ชีวิตทั้งทีอย่างเงี้ย มันต้องสัมผัสได้ถึงเขาคนนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่า สัมผัสจากภาพที่เขาต้องการให้เรารู้ต้องการให้เราเห็น เราต้องสัมผัสด้วยตัวของเราเอง ถูกต้องไหม เราต้องสัมผัสด้วยตัวของเราเองนะถึงจะแบบ ถึงจะเป็นความจริงอ่ะ ใช่ไหม ถึงจะได้รับรู้ความจริงว่าเออมันคืออะไร มันต้องสัมผัสด้วยตัวของเราเอง ไม่ใช่ สัมผัสจากภาพ ที่เขาต้องการให้เรารับรู้รับทราบ <laughs> บ่นเหมือนคนแก่เลยนะ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับก็ อ่าครึ้มๆอยากจะพูดอยากจะคุยนะ ขอบคุณมากที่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  ที่ทนฟังนะฮะ <laughs> ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ บ๊ายบาย